ครอบครัวที่ขายให้กับนักค้าของโบราณเนี่ยบอกว่าก่อนขายทางคนที่ซื้อต่อได้ถ่ายรูปประติมากรรมเอาไว้หนึ่งใบค่ะ พอหลังจากนั้นมีการเริ่มเข้ามาจับกุมค่ะ จากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัวเขากลัวค่ะ เขาก็เลยเผารูปนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ยืนยันว่ายุคนั้นน่ะมีการจ้างให้ชาวบ้านได้ขุดหาโบราณวัตถุจริงๆค่ะ ตารางเมตรละร้อยบาทค่ะ ทำให้ปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาเนี่ยหักพังลงจนไม่เหลือสภาพเดิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วกรมศิลปากรเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลไม่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะคะ เกือบไม่ได้คืนนะคะ Golden Boy ที่เขมรอยากได้ วันนี้นะคะมาเปิดหลักฐานเด็ดที่ทำให้ไทยทวงคืนได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับชาวไทยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ นั่นก็คือข่าวดีเรื่อง Golden Boy ค่ะ ประติมากรรมสำริดที่มีอายุราว เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีค่ะ พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะส่งคืนไทยในต้นปีหน้านี้ค่ะ ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์สำคัญของพระเจ้าชัยวรมันที่หก เชื่อมโยงกับพื้นที่ราบสูงโคราชค่ะ แต่ว่าการทวงคืนครั้งนี้เกือบจะหลุดมือไปค่ะคุณผู้ชม โชคดีที่นักโบราณคดีไทยเนี่ยไปเจอชุมชนที่ขุดค้นพบค่ะ แล้วก็ชี้รอยตำหนิสำคัญสำคัญที่ทำให้อเมริกาเนี่ยยอมรับแล้วก็ส่งคืนกลับไทยค่ะ ถือเป็นวัตถุโบราณที่สำคัญในการทวงคืนชิ้นอื่นๆ ที่ถูกขโมยไปอีกด้วยนะคะ ดอกเตอร์ธนงศักดิ์หาญวงศ์ค่ะ นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีนะคะ หนึ่งในทีมติดตามทวงคืนวัตถุโบราณค่ะ เขาได้เปิดเผยนะคะ บอกว่าวัตถุโบราณสองชิ้นเนี่ยที่ The Metropolitan Museum of Art หรือชื่อย่อว่า The Met นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งคืนให้ไทย แต่ว่าเกือบจะไม่ได้คืนค่ะ เนื่องจากว่าหาหลักฐานไปยืนยันไม่ได้ในช่วงแรกๆค่ะ แล้วตอนที่กัมพูชาเนี่ยเขามีคณะทำงานทวงคืน เขาก็ติดตามอยู่ตลอดนะ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยได้เสนอกับกรมศิลปากร แล้วก็ได้มอบหมายให้ไปลงพื้นที่หาข้อมูลเอาไปยืนยันกับสหรัฐอเมริกาสิจะได้ทวงคืนกลับมาที่ประเทศไทยได้ ซึ่งประติมากรรมที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นประติมากรรมสำริดที่รู้จักกันในชื่อของ Golden Boy ค่ะ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีค่ะ ความสูงประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ เป็นวัตถุโบราณชิ้นสำคัญที่กัมพูชาเนี่ยพยายามจะเอาหลักฐานมาแสดงค่ะ เพราะว่าชิ้นเนี้ยงามมากๆ สมบูรณ์มากๆค่ะ แต่ว่าไทยเราก็หาหลักฐานไปยืนยันด้วยค่ะ จนพบว่าเคยมีการขุดค้นพบ Golden Boy ค่ะ อยู่ในปราสาทโบราณ กลางชุมชนบ้านยางโป่งสะเดา อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ เขาเห็นรูปนะคะ เขาระบุได้ชัดเจนเลย ว่ามีครอบครัวหนึ่งในชุมชนเนี่ย เป็นคนขุดค้นพบขึ้นมาค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ หลายๆคนยังไม่เกิดเลย จากนั้นก็ได้ขายประติมากรรมสำริด Golden Boy เนี่ย ให้กับพ่อค้าวัตถุโบราณชาวต่างชาติค่ะ เป็นราคา หนึ่งล้านบาทค่ะ แล้วหลังจากได้ขายไปในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ย ทั้งหมู่บ้านจัดงานฉลองใหญ่เลย สามวันสามคืน แล้วเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มีพยานบุคคลในหมู่บ้านที่เกิดทันในยุคนั้นพอดี เขาก็ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ระบุถึงการขายโบราณวัตถุดังกล่าว แล้วเรื่องเล่าอันเนี้ยผู้คนในหมู่บ้านนั้นน่ะจำได้อยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อีกหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันว่า Golden Boy เนี่ยถูกขุดค้นพบนะคะ ที่บ้านยางโป่งสะเดาก็คือ ลูกสาวคนขุดพบค่ะ เขาเป็นคนล้างรูปสำริดหลังจากขุดเจอค่ะ เขายืนยันนะว่ารอยชำรุดสำคัญบริเวณเข็มขัด ตรงผ้านุ่งด้านหน้าที่ห้อยลงมามีรอยหัก พ่อก็เลยเอาลวดเนี่ยผูกติดเอาไว้ ดังนั้นไอ้รอยตำหนิเนี้ยมันไปตรงกับข้อมูลของการซ่อมแซมของพิพิธภัณฑ์ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ จิ๊กซอว์สำคัญชิ้นถัดมาค่ะ คือชาวบ้านยางโป่งสะเดาค่ะ เขาเคยเห็นนะคะ แล้วเขาระบุว่าประติมากรรมสำริด Golden Boy เนี่ยใกล้เคียงขนาดจริงในพิพิธภัณฑ์สหรัฐอเมริกาค่ะ ครอบครัวที่ขายให้กับนักค้าของโบราณเนี่ยบอกว่าก่อนขายทางคนที่ซื้อต่อได้ถ่ายรูปประติมากรรมเอาไว้หนึ่งใบค่ะ พอหลังจากนั้นมีการเริ่มเข้ามาจับกุมค่ะ จากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัวเขากลัวค่ะ เขาก็เลยเผารูปนี้ทิ้งไปนะคะ แต่พอเอาภาพที่จัดแสดงที่อเมริกามาให้ดูเนี่ย เขาก็ยืนยันค่ะ บอกว่าเนี่ยใช่เลย อันนี้แหละ นอกจากนี้นะคะ ลูกชายของผู้ที่เคยให้นายดักลาสแรดฟอร์ดค่ะ ดักลาสแรดฟอร์ดก็คือนายหน้าค้าโบราณวัตถุนะคะ เช่าบ้านอยู่เป็นสำนักงานในพื้นที่บ้านยายแย้มกรุประโคนชัย เขาปลายบัตรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยแปด ในยุคนั้นนะคะ ซึ่งนายดักลาสเนี่ยให้พ่อของเขาเนี่ยเป็นตัวแทนรับซื้อโบราณวัตถุ แล้วก็ส่งต่อไปขายหลายประเทศในยุโรปเลยค่ะ โดยการลงพื้นที่หาข้อมูลเนี่ยก็พาไปยังหมู่บ้านเกิดเหตุนี้นะคะ แล้วก็ยืนยันว่ายุคนั้นน่ะมีการจ้างให้ชาวบ้านได้ขุดหาโบราณวัตถุจริงๆค่ะ ตารางเมตรละร้อยบาทค่ะ ทำให้ปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาเนี่ยหักพังลงจนไม่เหลือสภาพเดิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วกรมศิลปากรเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลไม่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะคะ เพราะชาวบ้านเนี่ยขุดขายกันหมดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ นายดักลาสแรดฟอร์ดก็เข้ามาตั้งสำนักงานนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่วัตถุโบราณนะคะ ในพื้นที่เนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากค่ะ จากนั้นเขาก็มีการเดินทางเข้าออกที่ประเทศไทยเนี่ยทุกๆปีนะคะ มาถึงเรื่องที่มาของชื่อ Golden Boy กันบ้างค่ะ ชื่อว่า Golden Boy เนี่ยถูกใช้ในตลาดขายวัตถุโบราณค่ะ โดยคนที่ใช้เนี่ยก็คือนายดักลาสแรดฟอร์ดนายหน้าค้าวัตถุโบราณคนนี้แหละค่ะ เขาให้ชื่อนี้เพราะว่าทำด้วยกะไหล่ทองทั้งองค์ค่ะ ชื่อนี้ก็เลยสื่อความหมายไปถึงศิลปะชั้นเยี่ยมที่สุดด้วย ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่กัมพูชาเนี่ยเขาอยากได้มาก เพราะว่ามันยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ถึงขนาดที่ว่าตอนนำหลักฐานไปยืนยันกับอเมริกาเนี่ยมีการนำนักวิชาการชาวกัมพูชาออกมายืนยันว่าเป็นศิลปะสมัยใดของเขมรด้วย แต่สุดท้ายอธิบายไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันชัดเท่าที่ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวตอนหน้านะคะ เราจะเก็บเอาเรื่องราวดีๆนะคะ เอาเกร็ดของการต่อสู้ฝ่าฟันยากลำบากขนาดไหนนะคะ มาฝากกันอีกสำหรับ Golden Boy ค่ะ